ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วครับ ลงมือครับ สาวแล้วไปเลย เจ้ามา เจ้ามา
ก้อย ก้อย ก้อย
ก้อย นี่ไข่ปลา ก้อยปลาตะเพียน มีผู้เฒ่าผู้แก่มากินข้าวนำกันเพื่อน ทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ แซ่บหลายพุ่นน่ะ เพิ่นน่ะผู้ช่วย
อีสานบ้านเฮาซี่ล่ะ
มีหอดกองปราบบัง เราเกษียณอายุแล้ว แล้วมากินข้าวนำได้
มาเด้อครับเด้อ กินข้าวอยู่ใต้เถียงนาน้อย ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง ยับเข้ามา ยับเข้ามา ยับเข้ามา
เอามาเยอะนะ
มา เข้ามา
ที่ปลาก็มีพุ่นน่ะ โอ้ ต้มไก่ อาหารสมบูรณ์เลยพุ่นน่ะ ผู้เฒ่าอายุ 80 90 ปีพุ่น มันยำจั๊วะจั๊วะพุ่นน่ะ โอ้ แต่แซ่บนำผู้เฒ่าเนาะ คุย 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 คุย
ก้อยปลา ก้อยปลา เฮ้ย ให้นะ
เอาคุย คุย คุย คุยตาคุย เอา
สองแซ่บคือ
นี่เราบอกกันเยอะนะ เรากินบ่แซ่บ
เบิ่งเลิกคุย ทำไง ปาด ก้อยปลาครับ ก้อยปลา
มันสิแซ่บมันก้อยปลา
ลิ้นเราไป ลิ้นเราไป
จะลิ้นบกหน่อยเด้อ เราเยียดให้เด้อ
เก็บผักมา เก็บผักมา ลาวมาโลดนะมันน่ะ ลาวมาเลย เออ ข้างต้นนั้น
ต้นน้ำห้าง
เอามาต้นลำห้างมันน่ะ มาเบิดโลดผักนะ
ไปหนานพุ่นแล้วมาโลด
เก็บมา เก็บมา
ลำห้างมากินเด้อ
ของแซ่บเนาะ
ขัดเลือดก็ได้เดี๋ยวไปลำห้างเป็นยากัน
เอาล่ะเกี่ยวกัน
ไปตะปาอยู่ทางไหนวะ
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
จังน้อยนี่แหละ
ตอนนอนนี่เลยเนาะ